อย่านะลูก
ซิดนีย์ป่วยอย่างหนักต้องได้รับการดูแลจากมืออาชีพจริงๆ
นักจิตวิทยาคนเก่งคนนี้เขาได้ซ่อนเครื่องดักฟังเอาไว้ในตุ๊กตาที่ให้ซิดนีย์ด้วย
บางครั้งเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาเจอกับเรื่องอะไรอยู่ก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวซิดนีย์เองทั้งนั้น
คุณพยายามเข้าใกล้บ้านเลอธนากุลเพราะมีเป้าหมายบางอย่างจริงไหม
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรหรอ
เรื่องนี้ฉันจะไม่ตอบเพราะว่าฉันไม่อยากโกหกคุณ
กูคุยกับเจ้านายมึงไปหมดแล้วหลักฐานใช้หมดแล้วไปแล้วมึงจะกลับมาอีก
เพลงฉันรู้แล้วนะ พยานอีกคนจะเป็นใคร
ผมแบงค์ครับเด็กสายงานก่อสร้างลูกแม่นาครับ
อ๋อ
พวกแกให้ฉันไปติดกล้องวงจรปิดกับลำโพงเล็กๆไว้ในห้องป้าสำเภาพวกแกทำอะไรกันแน่
สิ่งที่เราต้องทำ ไม่ใช่การบังคับให้ป้าพูดแต่ต้องทำให้ป้าเปลี่ยนความคิดป้าจะไม่รู้ตัวว่าความคิดตัวเองค่อยๆเปลี่ยนแต่จะรู้สึกว่าการพูดความจริงคือสิ่งที่จะได้ปลดปล่อยตัวเอง ป้าสำเภา หนูกมลเอง ป้าสำเภา หนูกมลเอง
หนูกมลเอง
กมล ป้าขอโทษป้าขอโทษนะลูก
เหนื่อยใช่ไหมจ๊ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ป้าจะทำเหมือนเดิมไหม
ป้าไม่เอาแล้ว ป้าไม่อยากทน กับความทุกข์แบบนั้นอีกแล้ว
ถ้าย้อนกลับไปได้ ป้าจะเลือกพูดความจริง
พูดความจริง จะช่วยป้าได้ใช่ไหมจ๊ะ ช่วยป้าได้ใช่ไหม
พูดความจริง มีแค่การพูดความจริง
เท่านั้น
พูดความจริง มีแค่การพูดความจริงเท่านั้น
พูดความจริง พูดความจริง
พูดความจริง พูดความ
พูดความจริง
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 พูดความ
พูดความจริง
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 มันจะ work ใช่ไหม ไอ้วิธีเปลี่ยนจิตใต้สำนึกอะไรของแกเนี่ย ป้าจะเชื่อว่าการพูดความจริงเป็นวิธีเดียว ที่จะทำให้ป้าหลุดพ้นจากฝันร้ายได้ แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราค่อยขอให้ป้าช่วยเรา
สลา แกแน่ใจใช่ไหม
แน่ใจ เพราะว่าฉันว่ามันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมคนบ้านนั้นถึงดูไม่ค่อยชอบครามอะ ฉันว่าลุงชยุทธเคยช่วยบ้านนั้นปกปิดเรื่องพ่อแม่ฉันเพื่อแลกกับเงิน
ฉันก็ว่าเพราะว่าหลังจากเกิดเรื่อง ลุงชยุทธก็ขยายบริษัทเอาขยายบริษัทเอา แถมได้ผูกขาดกับพวกเลอธนากรุ๊ปอีก คงจะได้มาหลาย แล้วคุณครามของแก เขารู้ไหมว่าเงินที่เลี้ยงเขามามันเป็นเงินสกปรก
ฉันว่าครามไม่รู้เรื่องด้วยหรอก ไม่งั้นเขาต้องรู้แล้วดิว่า กมลคือใครอะ
นั่นแปลว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ย ลุงชยุทธต้องอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไม่งั้นเขาจะมีหลักฐานได้ยังไง หรือว่า เขาจะเอาหลักฐานไปให้พวกบ้านนั้นหมดแล้ววะ
ถ้าฉันเป็นลุงชยุทธนะ ฉันก็คงจะเก็บหลักฐานอะไรไว้เป็นหลักประกันบ้างเหรอวะ
เพลงเก่งมากเลยอ่ะคิดได้ไงวะ
เออ ที่แกพูดมาก็ ดูเป็นไปได้มากเลยนะ
ต่อให้ลุงชยุทธจะมาเป็นพยานให้เราไม่ได้ แต่ถ้าเราได้หลักฐานชิ้นนั้นมาและบวกกับคำให้การของป้าสำเภาแล้วก็คำร้องของกมลเนี่ยฉันว่ามันน่าจะมีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้เรารื้อคดีได้สำเร็จ
แต่แกลืมไปปะ ว่าลุงชยุทธเป็นอัลไซเมอร์นะเว้ยแค่พูดยังพูดไม่รู้เรื่องเลย แล้วจะจำได้เหรอเรื่องหลักฐานอะ
พวกมัน3คนดูสนิทกันแปลกๆนะครับ ส่วนเอกสารที่คุณหนูขอมา ผมรวบรวมไว้ในนี้หมดแล้วครับ
กูจะเข้าไปคุยกับคนในบ้าน มึงไปเรียกคนในบ้านมาคุยกับกูเลย
หยุดค่ะคุณ ฉันบอกให้หยุด
มีอะไรฉันเป็นเจ้าของบ้าน
คืองี้ครับคุณนายคนชื่อพาทีเขาจ้างผมกู้ไฟล์กล้องวงจรปิดครับ ผมกู้ได้แล้วแต่เขายังไม่จ่ายเงิน
เดี๋ยวฉันจ่ายเองเอาไฟที่กู้ได้มาให้ฉัน
เด็กคนเดียวพาปวดเลยนะครับคุณนาย ไปลบกล้องวงจรปิดเองซะด้วยเด็กสมัยนี้มันเก่งจริงครับ
ไอ้เด็กเวร
เตอร์ โดนอะไรมาเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คุณยายจับได้ว่าโซ แอบเอาครีมนภาทีไปครับ คุณยายก็เลยทำโทษ นานาลีพยายามบอกให้โซสารภาพว่าใครสั่งให้ทำ แต่โซบอกว่าทำเอง เพราะทนไม่ไหวกับเรื่องแย่ๆในบ้าน คุณยายก็เลย ผมพยายามจะห้ามยายแล้ว แต่ยายโมโหมาก
แต่น้าพาทีเขาเป็นคนทำผิดนะครับ ยายจะปกป้องคนที่ทำผิดเหรอ
ไม่ต้องมาสอนฉัน ไอ้หลานเวร ฉันพยายามปกป้องครอบครัวนี้ ไม่ใช่ให้แกมาทำลาย
โอ้ยยายพอแล้วครับยายขอโทษครับ
มาห้ามฉันไป
ยายผมขอร้องยายพอแล้วครับ
ทำร้ายร่างกายขนาดเนี้ย มันต้องแจ้งความแล้วนะเตอร์
พี่ก็รู้นี่ ว่าตำรวจทำอะไรบ้านผมไม่ได้ ถ้าเขารู้อ่ะ ผมกับน้องก็โดนอีกนะ
แล้วจะทำยังไงอ่ะจะปล่อยไว้แบบนี้เหรอ
ตอนนี้โซเป็นยังไงบ้าง
ยายสั่งให้กักบริเวณน้อง ไม่ให้ออกไปไหน ไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลย
ฉันไม่ได้อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้
อย่าโทษตัวเองนั้นสิคุณ เราไม่รู้นี่ ว่าบ้านนั้นจะ ใช้ความรุนแรงกับเด็กขนาดนี้
แต่ยังไงฉันก็ควรจะรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ดี
เราไปสารภาพกันไหม บอกว่าเราเป็นคนขอให้โซทำโซจะได้ไม่ผิดอะไรและคนบ้านนั้นจะได้เลิกลงโทษโซสักที
คราม
ผมสารภาพเองก็ได้นะ
หมายความว่ายังไง คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มันไม่ได้เกี่ยวว่าผมทำอะไรหรือไม่ทำอะไรคุณ แต่เด็กจะได้ไม่ถูกทำร้าย ยังไงคนบ้านนั้นก็ไม่ได้ชอบผมอยู่แล้ว เพิ่มเรื่องนี้อีกสักเรื่องหนึ่งมันก็ไม่มีอะไรแตกต่างหรอก คุณจะได้ ไม่เสียหายไปด้วย อาจจะได้รักษาสิทธิ์นี้ต่อไง
บ้านนั้นไม่มีทางเชื่อแน่ๆ
เชื่อสิ ผมจะบอกว่าผมรู้เรื่องนี้มาสักพักแล้วและผมขอให้โซไปเอาหลักฐานมาเพื่อช่วยเหยื่อ งั้นผมฝากคุณติวเตอร์ก่อนนะ
ฉันว่าฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะ คนบ้านนั้นนะ พูดด้วยดีๆไม่ได้หรอก
วันนี้พี่สลาเข้าคลินิกด้วยเหรอ
มีอะไรก็พูดมาเถอะค่ะ ฉันรู้ว่าคุณคงไม่ได้แวะมาดูคลินิกเฉยๆ
คุณเคยเป็นจิตแพทย์ที่นี่ ดูแลศรา แล้วก็เด็กที่ชื่อกมลด้วยนี่ค่ะ ฉันอยากรู้ว่าเด็กที่ชื่อกมลมีปัญหาอะไร ถึงได้ฆ่าตัวตาย
แล้วทำไมคุณถึงสนใจล่ะคะ หรือว่าคุณเคย ทำอะไรไว้
ฉันจำไม่ได้หรอกค่ะ เรื่องของคนที่ต่ำกว่าเนี่ยมันรกสมอง ฉันถึงได้มาถามคุณไงคะ เพราะคุณน่าจะรู้ดีที่สุด หรือต้องถามคุณดีคะ คุณศรา
ขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ แต่บังเอิญเดินผ่านมาพอดีเลย
ตอนที่กมลตายเนี่ย คุณศราเสียใจมากใช่ไหมคะ ก็เพื่อนที่เข้าสถานสงเคราะห์วันเดียวกัน มันมาตายไปซะก่อน
ถ้าอยากรู้เรื่องการตายของเด็กที่ชื่อกมล ฉันจะบอกให้ค่ะ เด็กคนนั้น โดนพวกคนอำมหิต ทำลายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ หนักเกินกว่าที่เด็กคนหนึ่งจะรับไหว เขาก็เลยจากโลกนี้ไปค่ะ
<laughs> อยากเจอคนอำมหิตคนนั้นจัง อยากขอบคุณแทน ที่ช่วยทำให้เด็กที่ทั้งจน ทั้งทรมาน ได้ไปสบาย วันนี้รบกวนเวลาแค่นี้นะคะ ฉันเลือกมาถามเรื่องนี้ไม่ผิดคนเลยจริงๆ คุณสองคนดูจะอินกับการตายของเด็กคนนั้นมาก ฉันขออวยพร ให้ตามไปอยู่ด้วยกันเร็วๆนะ
บำบัดครั้งที่4แล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
โอเคแล้วค่ะซินนี่หลับสบายมาก ค่ะ แล้วพี่โซได้มาโรงพยาบาลหรือยังคะ
ป้าให้คุณหมอไปดูแลพี่โซที่บ้านแล้วค่ะ พี่โซปลอดภัยดีแล้วนะจ๊ะ
พี่สลาช่วยดูแลพี่โซด้วยนะคะ
ซิดนีย์ไม่ต้องห่วงนะ ในฐานะที่พี่มีหน้าที่ดูแลเด็กๆทุกคน พี่จะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรพวกเราอีก
ขอบคุณพี่สลาด้วยนะคะ
อย่าลืมขอบคุณตัวเองที่เริ่มใส่ใจความรู้สึกคนอื่นมากขึ้นนะ
พี่นันเป็นไรปะครับ
พี่ขอบคุณสลามากเลยนะ ที่ช่วยดูแลซิดนีย์
ปกติซินนี่ชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาเริ่มมองเห็นคนอื่นมากขึ้นแล้วแหละ
สภาพแวดล้อมที่ดีก็มีส่วนนะคะ พวกเราทุกคนก็มีส่วนช่วยซิดนีย์กันหมดนั่นแหละค่ะ
ต่อจากนี้นะ ถ้าเกิดสลามีเรื่องอะไร อยากให้พี่ช่วยบอกพี่ได้เลยนะจ๊ะ
ถ้างั้น พี่นันช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ทำไมถึงมีคำสั่งเปลี่ยนผู้ดูแลซิดนีย์ชั่วคราวเป็นยายนัน
คุณท่านครับ มีคลิปเสียงตอนที่คุณท่านทำร้ายคุณโซหลุดออกมาครับ ตอนนี้เป็นข่าวอยู่ครับ
เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ผมเป็นคนอัดเสียงไว้เองครับ
ทำไมทำแบบนี้
คุณมาลี
ทำไมโซทำไมถึงทำแบบนี้ฮะทำแบบนี้ได้ไงโซทำไมทำแบบนี้
พวกแกทำเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะ
ฉันคิดเรื่องนี้ ตั้งแต่ตอนซิดนีย์กระโดดระเบียง พอโซโดนทำร้ายอีก ฉันเลยตัดสินใจว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ทำยังไงก็ได้ เอาโทรศัพท์เข้าไปให้โซ ถ่ายรูปแผลแล้วส่งมาให้พี่ ถ้าเด็กอยู่ในสภาวะเสี่ยง เราใช้พรบคุ้มครองเด็กช่วยพวกเขาได้นะคะ แค่แยกเขาออกมาจากพ่อแม่ชั่วคราว
ทำไมแกทำอย่างนี้
หยุดเถอะครับ
เอาเวลาไปดูแลพ่อง่อยๆของแก ก่อนที่จะมาเสือกเรื่องครอบครัวของฉันไป
คิดว่าฉันจะยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้เหรอ
คุณไม่ยอมก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าคุณเข้าใกล้เด็กๆเท่ากับขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ แล้วถึงเวลานั้นก็จะไม่ใช่ฉันที่มาคุยกับคุณ แต่จะเป็นเจ้าหน้าที่พม.แล้วก็ตำรวจ อย่างเดียวที่คุณทำได้ตอนนี้ คือเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูที่ฉัน เป็นคนจัดไว้ให้ ส่วนคุณจะได้ลูกคืนเมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับผลการประเมินของทีม แล้วก็รายงานจากนักจิตวิทยา ซึ่งก็คือฉันเอง
ซินดี้โซ
ฉันรู้ว่าคุณรักลูกมาก ฉันเลยเลือกวิธีนี้ นี่คือผลลัพธ์ ที่คุณปล่อยให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นกับเด็ก และชดเชย ที่คุณตบฉันวันนั้นก็แล้วกันนะคะ
นี่เป็นความผิดของแกเพราะแกมันไร้น้ำยา แค่ลูกก็ยังดูแลไม่ได้
แต่คลิปเสียงที่หลุดออกมา มันเป็นคลิปเสียงที่คุณแม่ทำร้ายหลานไม่ใช่เหรอ
พี่นรีครับพี่นรีใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เอาไปไม่ต้องมายุ่งกับฉัน